ให้เลนวายบอก เออ เลนวายงาม คุณน่ะบ่ได้สิฮู้นะมันลงหอม
อืมและ
บ่คันเข้าทางยามมันก็หอมง่ายอยู่เนาะ
เออ
<laughs> เข้าทางนี้แล้วกูเสียวกัน
น้อยไป น้อยไปเดี๋ยวทางอะนะ เล่นไวบ่ได้ยามันเชื่อของห้อง จะแม่นเป็นปลาเหล่าอันเดียวอะ
เสียวนะ
ปุ๊บลงงอกห้องเหมืองไงเนาะ
อย่าอย่าทำอย่างนั้น
เอาหัว ไอ้ยเอาหัวน่ะ ได้กันล้มสุดละบ่
ว้าย เออ
ตายสุด
อ้า เก่งมาก
ค่อยๆลูบมาลูบขึ้นมา เดี๋ยวมันสิออกแล้วนะ เออลงมาพี่ลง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 
ลากเลขนี้ออกก่อนนี่มันสิคลองเลขนี่ก่อนล่ะนี่
บอกฮุบมาพี่เลยฮุบมาทางนึงแล้วไปไปไปน้องนี่บัดนี้ ไปจบเลยเลือกเลยบัดนี้นะ
เออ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 ตัวนั้น เออ
ลูกลูกต่อปาก มันไม่ ไปยกขึ้นมายกขึ้นมานั่นละ ไปไว้ ฮุบมาพี่อุ๊ฮุบมาพี่ ให้มันเข้าไปทงนะแม่
หาจูบเข้าถูก
ป่าเออ เดี๋ยวให้มันยัดไปหาทงแม่ เออ
ลงแน่
ไล่บอตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอามันขอนบนเดียวแล้วก็อัน
เออมันจังตายมันจังเรื่องง่ายพี่เราดึงมาทั้งเรื่องพี่นะมันง่ายจะครบมันเป็นนั้นลงบนน้ำมันนะ
เก่านี่มันขอนบนเดียว บ่หลายเท่าตัวนั้น บ่ร้ายเท่าน้องนั่นปาน
มันบนร้ายให้น้องท่านก็ยังต่อตอนนี้นะมันมีตัวใหญ่อยู่น้องนี่นะ
แต่ว่าขี้เหงื่อมันล้ากว่าน้องนะ
ไปได้ได้บอลนึงเลือกเอาไปปิ้งกระจบแล้วนะปิ้งเถอะ
ก็หอย
เออไปแล้วมึงโจเลยนะ
ไปไปยกนี่หอย
วันนี้มาเอาเอาเบิร์ดเอาไปปิ้งนะ
ยกนี่เลยฮะ
เครื่องแล้ววะจอมมันนะเครื่องแล้ววะ มึงกระมนมั่งก้อนนั่งแล้ววะ
บทจะให้นั่นนี่ไหม
เออโอ้
จะสดนั่นนี่จะจับเบื้องนั่นก็ลาก
เออ